สวัสดีทุกๆคน ออกรถมาสักพักหนึ่งแล้ว พอดีลูกค้าโทรเข้ามา ให้พามาหาซื้อโต๊ะ ไปออกบูธที่ประตูน้ำ แล้วก็พอดีมาเจออาหารน้องแมวก็เลยมาจอดให้แกเข้าไปซื้ออาหารน้องแมว เป็นร้านขายอาหารสุนัข ตอนนี้ลูกค้าก็ซื้อของอยู่ยังไม่ออกมาจอดรออยู่แป๊บนึงซื้ออาหารสัตว์อาหารแมวอาหารสุนัขของลงช่วยผู้โดยสารก่อนส่งเสร็จแล้ว ส่งเสร็จแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วทุกๆคน อันนี้ได้งานขาประจำเที่ยวหนึ่งงานแก๊ป3เที่ยวโอ้โหได้กี่ร้อยประมาณเนี้ยโอ้วิ่งออกรถ9 โมงตอนนี้บ่ายโมง9 โมง4 ชั่วโมงก็ได้โอ้700-800อยู่โอเคโอเควันนี้ถือว่าใช้ได้เลยผ่าน